สวัสดีครับพ่อพี่น้องสุขุมสุขคนวันนี้อยู่กับผมช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับผมวันนี้ก่อนที่ชมคลิปกับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับเด้อ เป็น วันนี้กินตำนายบัวพี่น้องนายบัวที่ได้มาจากคลิปที่แล้ว ได้นายบัวกับไอ้
หอยค่ะ
หอยเป็นหอยเชอรี่พี่น้องซุมื้อนี้หอย
หอยเชอรี่
หอยปังมันหายากยากอันนี้ก็เลย กินสองอย่างแล้วเบิดก็เลย แอมแปะปลาหมึก
บ่เบิด กินบ่เบิดหรือกินบ่อิ่ม
อยากกินบ่เบิด อยากกินบ่อิ่มพอพิษเออมากินบ่อยากกินบ่อิ่ม
เอ๊ะ
เลยไปหามาก็มีผักที่ได้เก็บมาก็เริ่มสิเหี่ยวๆจักหน่อย
ผักเหี่ยวเด้อผักบุ้งหน้าพี่น้อง งามงาม มาลงมือกินกันเลยค่ะ ตำนายบัวพี่น้อง รสชาติแบบเขาบอกคือตำบักหุ่งไง
โอ้อ๋อใส่มะขามเปียกมาใส่ปลา ช่วยแห้ง คลิปที่แล้วห้องกับผ่านเนาะ ไปหาปลาไหล ตั้งสองสามชั่วโมง บ่ได้สักกะโต สงสัยฝีมือบ่ถึง เดี๋ยวมื้อหน้าไปแก้ฝีมือใหม่พี่น้อง
หอยก็อืดอืด
ต้องให้อื่นแห้งพี่น้องซุมื้อนี้
นกปากห้างไร
ทั้งนกทั้งคนขามอู้ตายเต็มเลย ซุมื้อนี้อิหยังก็หายากตั้งที่ตั้งแต่กี้หอยเชอรี่ย่างได้ก็โอ้เต็มให้เต็มหน้า
พอหูว่ากินเป็นแค่นั้นแหละ
อืม
ดับ เดี๋ยวนี้ว่าแม่นละโลละหาร้อยห้าสิบหรือเปล่า
หอยปังดับไปแล้วล่ะช่วงทางบ้าน หอยปังซื้อมาเลี้ยงแล้ว มันไข่ยากเนาะหอยปังเนาะ หมดเจาะมัน หมดเจาะไข่มันพอดีคือหอยเชอรี่หอยเชอรี่ว่างปลายโค้งปลายเขากลางข้างในก็ว่างเลย อืม อืมพี่น้องหอยเชอรี่ หน่วยใหญ่แต่จ้อยจอย ยังไม่มีสารอาหารเนี่ย
ไม่ได้กิน
มื้อนี้ผมอาจจะบ่กินบักหอยเชอรี่เด้อเพราะผมอยากผมบ่เคยกิน ไอ้หมูมันกินผู้เดียวโลดอยาก แต่คั่วดีกินอยู่ทำไมเฮ็ดจั่งซี้บ่กล้ากิน
คือกันล่ะ ก็บอกให้หน้า เอาตามันออกพ่อ ให้มันจ้อยจ้อยตามัน
ถ้าถามว่าผมอันนี้กินเป็นบ่กินเป็นนะแต่ว่าผมบ่เคยเฮ็ดกินมีแต่เขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จรูปมาผมซื้อแล้วเฮ็ดกิน อ่าผมกินนะ
เอาตาออกพี่น้องตามัน หน่อยหน่อย กินยัง
จอยครับ ว่าอยากกินดาวไข่เด้
หึ
อยากกินดาวไข่
<laughs> บ่จะได้กิน นี่ไง
กิน เดี๋ยววันหน้าจะพาพี่น้องไปเก็บเห็ดไปเก็บเห็ดบ่ ต้องมีต้องมีจักมื้อครับได้ได้ต้องได้เก็บเห็ด อยากไปอยู่เด้แต่ว่า เห็ดมันสิหายากบ่ซั่นดอก
ใช่ไหม เอาตาออกแล้ว กินก็ตำบัวเลยแซ่บเบิดบ่หอย น้ำแดงยังแซ่บคัก มันเขานี่ คันคั่วหน่วยมันหน่อยๆคันคั่วมันสิเหลืออยู่ประมาณส่วนหนึ่งนี่ค่ะ
แค่นั้นนะ
หัวมัน
หัวหัวหวานหวานว่าหยาบพี่น้องนุ่ม หัวหวาน
ถือปุ๋ยบ่ บ้านเก่าบ้านปุ๋ยในหน้าพอดี
หาหยาบอึดหาอึดแห้งอ่ะ หรือต้องไปว่าถึงหม่องวะ เดี๋ยวมื้อหน้าไปหาทางมาหาหอยเชอรี่มากินเนาะ
เรื่องไหนมีเอามาฝากเลยพี่น้อง
เออแล้วฝากกันนะมาเด้อเดี๋ยวกูผมสิไปหา แต่อยากจะจะว่าจะไก่จากแม่ตัวกาฬสินธุ์หลาย มีร้านมันแปลก
ผู้เหมือนปัญหาน้ำดอกน้ำใสตัว น้ำโตนลง มันไปซ้อกันทำ มันก็จ่อยอีกอะ
จอยจอยงาม
หาหัวเอาพอพี่น้องเอ้ย นี่ใหญ่สุดแล้วเด่น ที่นี่น้องบัว
กระโปรงใหญ่สุด ตอนนั้นบัวงามเนาะเอาไงบ่เลิกเด้
เพียงเอว
หึ
เพียงเอว
งามบ่
อืม
อืมเดี๋ยวแค่นั่งลงอะครับ
ยางบ่ตกปุ่มมานึง
เพียงนี่เพียง เอ้ยตุ่มหม่องเอ้ยเรียกหัวเขามานิดหน่อย เราจะหากินง่ายท่าน ตั้งแต่ยานน้ำแรง ป่าถึก
พยานนี่พี่น้องเอ้ยไปแย่เอียนได้งูวันนี้แม่
นั่นแหละเหตุผลที่ว่าอยากจกงู เพราะว่าเคยฟังงูมาก่อน
ตำข้องูมากเลยว่า
โอ้ย ก็มาตูแหละ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ดวงมาเพื่อ แต่สมัยนั้นก็บ่หามาเลยช่วงก็ติดเรียนพร้อมแหละเลยบ่ค่อยได้หากิน แต่อย่างหนึ่งซุมื้อนี้แต่สมัยแต่กี้มันหาง่ายเนาะคนบ่ค่อยหากินปานใด
อืม
ซุมื้อนี้คนหากินซุมื้อซุมื้อโอ้ยหายากคักซุมื้อนี้
ปลาไหลไม่เก็บ
หนาเขาสิไปหาเห็ดหรือว่าเขาสิไปหาปลาไหลแก่มือวะ แต่มึงก็เนาะแต่มึงโอกาสอะ
ขอเสนอว่าหาเห็ด
ไปยัง
บ่ถนัดหาปลาไหลว่ะ มันหก
เอา
หาไม่อ้วน
มันธรรมดาละบ่ไหล
หาหกให้
อืม ไปดีปะ ไอ เห็นว่าจะว่า ยังก็ ตกปลาเข็ง อยู่บึงตรงที่ห้องไทยไหม แต่ว่าบ่รู้ว่าจะตกที่มุมใดวะ
มันสิบับบับ
หืม
มันซิดอยู่น่ะบ่
อืม ตกปลาเนี่ยตกปลาเนี่ยเหมือนตกปลาคอหรอ อืมปลาตัวใหญ่หนังมันเคยบกจ้ะ มันจะ สิบปีขึ้นหลังมั้ง พวกน้ำท่วมปลาขึ้นห้ามหลาย ปลาอันบืนฝนตกน้ำท่วมโอ้ยน้ำทาง เลื่อน ถ้าเห็นจอได้ปลาเค็งไหล ต้องไปล่องมึงอ่ะที่ไหนบ่ ใส่เงี้ยปู ใส่น้ำมันปูไหม ซุ่มปลาเค็งมา แต่อันดับแรก ต้องหาไม้ไผ่ก่อน
ไม่ไปอยู่หน้าเขาเจ้าอึดอ่ะ
จะปล่อยข้อเอาละ
พลาดเป้าพี่น้อง ว่าสิไปเล่นน้ำ บ่ได้ไปหม้องเก่า เอ้ยบ่ได้เล่นน้ำ
เดี๋ยวนี้ค่อยบัวไป หากิน ยุคนี้ เดี๋ยวอย่างหนึ่งที่คน แถวบ้านหากินย้อนว่างานมันบ่ค่อยมีเนาะ มันก็ต้องลงทงลงท่าหากินแข่งกันน่ะ แม่นบ่ล่ะ
น้อยน้อยๆอ้วนอยู่ดิ แต่มันมันหั้งบ่มีหม้องกินมันโตน้อย
แต่ แต่คนใดที่มีงานทำเป็นประจำวันน่ะ อันดีนะ มีงานเฮ็ดทำไป ก็คือคนอยู่นำบ้านเนาะตกงานบ่มีงานเฮ็ด หรือซุมแบบที่ตกงานมาหมาดๆช่วงนี้ยุคโควิดโอ้ ท้อแรง อืม
อืม แล่นแล้วพี่น้อง
โรคร้ายนี่ก็น่ากลัวซุมื้อขึ้นซุมื้อขึ้นเนาะ ยิ่งยิ่งนับมื้อยิ่งแบบโอ้แรงขึ้นรุนแรงขึ้น เฮ็ดให้จั่งปรับตัวอยู่กับมันได้วะ
ต้องระวังเนื้อระวังตัว บ่แม่นอยู่แบบหวาดระแวงเด้ อยู่แบบระวัง
นะ ป้องกันให้ดีที่สุดอะ อย่างเช่นอันดับแรกใส่แมส เป็นหยังคือบ่ใส่แมส ไอ้แมวใส่ไหม ไอ้แม่
เขาจะกินของได้เลย
มากินผ่านแมสตัว คือกินมาแบบบลูทูธน่ะ ตักใส่หม้องหนึ่งกับเทมันก็เข้าไปในท้องอัตโนมัติ เคยเห็นแบบหูฟังบลูทูธบ่ โทรศัพท์อยู่ที่หนึ่งแต่ฟังที่ที่หนึ่งไร้สาย
เผ็ด
ถึงถึงพวกเราสองคนจะบ่ได้ใส่แมสแต่พวกเราก็ ยามไปข้างนอกเนาะก็ safe safe อยู่เดะ มันแบบว่า safe safety อยู่ครับ แต่ถ้าเกิดลงทุ่งลงท่าก็บ่ได้ใส่ดอก
ใจขาด
เออลงทุ่งลงท่าดอกมัน น่าจะดีกว่าในเมืองอยู่นะมันก็เลยแบบ น่าจะบ่อันนี้ปานใด แต่ว่าตอนตอนในหมู่บ้านก็ไปไสมาไสก็ใส่อยู่ครับ
บ่ไว้ใจทางกันละ
หนังหน้าหลายตาเนาะ อืมมากว่า
เอาพ่อหรอบ่
อืมมาก
อุ้ยสร้างพ่อ
มามา ถ้าตำยั่วให้กันมักอยู่ เรื่องที่บ่มัก เรื่องตำปานมักอยู่
เชอรี่ของแท้ ต้องสีเหลือง
เอาเชอรี่ปลอมบ่
แม่นอันนี้ลูกผสม
อ๋อตัวน้องเชอรี่ก็ไปไปปัง
อืม หอยปังหอยหน้าเขามันเซิ่งกัน หอยของแท้ของเชอรี่สีเหลืองไว้หัวอ่อนๆอ่อนๆพลอยๆแต่ว่าหายาก
ลูกแท้ลูกผสมบ่ แต่แต่ว่าส่วนมากมันจะลูกมันจะเป็นลูกไอ้ผสม
ลูกผสมหลาย มันกุดในว่างมันจึงยังไง
หืม
นี่กุดในว่าง มันเลยกินบ่
เป็นมามันที่
เพื่อน้ำนี่น้องเดีย
แล้วอย่างหนึ่งมันเป็นน้ำใส น้ำสะอาดในคุณน่ะ
อืม
น้ำมันปัญหา
ก็เลยมันบอกไง
ปัญหาฟังปัญหาคือเขาไม่นิยมไปกินหรือไปหาในหัน มันเป็นหมองหาแม่นบ่ล่ะ มันเลยหน่วยใหญ่หน่วยงามในพี่อยู่หั่น ถ้ามันลักมาจากใส่ถุงหน้ามันพี่ตายเบิดถึกยา ขามาแดงแน่ขานี่แน่ตายหอยปลาทูตาย อิ่มละ
ไป
ฮะ
อิ่มจะได้พันระเบิดดู
กินหอยว่าก็ปวดหัว
อ้วน
ดีเลย ปวดมากน้อยนึง
ตากแดด
หืม
ตากแดด
บ่อยมันปวดหัวมันเป็นนะน่ากินหอยอ่ะ ดีนะที่ให้ได้นายบัวกับบักหอยเชอรี่มากิน มันเอามือเปล่าเลยเพื่ออะไรพี่น้องเนาะเอาลงทงไปหากิน เมื่อย่างต้องเอาย่าง เพราะได้ไปแล้ว
มันคือการเสี่ยงดวง
แต่เกิดเข้าไปหน้าเข้ากับไปยังพอเข้าไปหน้า อันนี้เข้าไปหมองหากินเนาะ ไป เอิ้นว่าบึงบ่เอิ้นหยัง เอิ้นบึงน่ะ แต่ว่าหัวครับแต่ว่าหัวทางนี้จะเอิ้นบางแต่ทางบ้านเพิ่นเอิ้นว่าบึง เอาไว้ให้ คนหากินเนาะ มีป่าหลายโอ้ย การกินเบ็ดเนี่ยน้องลึกเด้ลึกลึก สมัยตะกี้ตอนน้ำบกน้ำแห้งโอ้แบบงมหอย แต่เขาเสียคือมันเป็นดินดำแล้ว แล้วไปกี่ไข่น้ำไหม เต็มอยู่แต่ขี้เดียด
ดินท่ามบ่
หืม
ดินท่ามบ่
ว่าแข็งโป๊กเลยอ่ะ
ดินเหนียว
อืมดินเหนียวดำอ่ะ แล้วน้ำมันค่อยไทยที่ไหม แต่มันเคยเป็นแบบสนมเก่าเป็นพื้นที่ไอ้ สนมเก่าแต่เขาไม่โค้มาลอกสนมบอกแล้วสิ ที่เห็นเป็นหนอง แต่มันจะกิ่ว งูเกลื่อน ตอนลอกน้องงูตัวทอดแขน พี่น้องต้องพี่น้องก็ต้องตกใจด้วยว่าเป็นหยังผมก็บอกอยู่ผู้เดียว อีหลี ผมพยายามแบบบอกกับมันแหละมันก็ตั้งใจกินเซ้ย ไอ้ไก่ผมนั่งเว้าผู้เดียวเหมือนผมเหมือนผมนั่งทำคลิปผู้เดียวแล้วมานั่งกินซื่อๆผมบ่เข้าใจกันว่าเป็นหยังเฮ็ดคลิปร่วมกันดอกเป็นหยังคือเว้านำกัน มีหลักฐานหลาย อี พี อยู่ แต่วันนี้ระบายความในใจเลยก่อนที่จบ คือกันนะก็ขี่รถ ขี่รถไปนำกันเนี่ยเออ ผมรู้ว่าผมจะง่วงคนขับมันต้องง่วงแล้วทุกคน เพราะนั้นเขาชวนคนข้างๆคุย แล้วก็คุยไปนำ อ้อมึงทางไปนำ แต่มันก็เหมือนนั่งหลับอ่ะมันเซ้ย ตอนทำมาเอ้าหลับแล้วบ่อยู่นำกันบ่นี่มันก็บอกว่าฟังอยู่ ฟังแล้วต้องตอบโต้กันบ้างบอกอยู่ผู้เดียวโอ้ยนั่นบอกบ่ต้องมาดอกแต่บอกผู้เดียวก็ได้ทั้งรถ เหตุผลที่คนขับมักเว้า เพราะหนึ่งแก้ง่วง อี แต่ว่าคนหลายคนอาจจะบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคนขับคือมักเว้า หนึ่งนั่งขับแล้วมันท้อแอแล้วมันต้องซอกแซกเช็คสายตาตลอดเวลา ต้องส่องว่ามันรถมาบ่หยังบ่ อืมต้องให้ตื่นเต้นตลอดห้ามง่วง ให้ร่างกายตื่นตัวมันก็เลยกลายเป็น ผมผมก็เลยกลายเป็นคนที่ชอบเว้าอยู่ก็ชอบเว้าชอบอันเนี้ย หรือข้างทางก็เว้าไปเรื่อย มันก็นั่งฟัง เผลอๆมันก็หลับไป ไปความหวังไปความหวังก็ว่าเขาไปรับดอกเขานั่งฟังอยู่เฮ้วางเนี่ย บอกขนาดนี้แล้วมันก็ยังเงียบไปนั่งฟังเฉย ไปพักตัวบทพี่น้องมือเบื่อแล้ว
เผ็ด
เห็นบอกว่าคำเด็ดเผ็ด คือจะว่าไหม ความ อ่า ความสุขไม่ได้สมอง ว่าเป็นนักกินเขาที่ภัตตาคาร อาหารหรูๆ แต่มีความสุขแบบของที่เราแบบ กินไปแบบ พอกันไหนมีชีวิตชีว่า เรื่องผมน่ะชอบกินแบบเขาริมทางมากกว่าว่ามันเป็นบรรยากาศ ไอ้ที่แบบ ยังไงอะ เป็นบรรยากาศที่แบบ ผมชอบอะส่วนตัวเออชอบแบบไปกินเขาริมทางแบบนี้มากกว่า แต่ส่วนตัวผมคนเป็นคนรักเงียบแบบบ่ค่อยสุงสิงกับไผ เพราะผมเป็นคนที่ขี้น่าเบื่อมาก นี่ละอิ่มละ มื้อนี้ก็ฮอดมาจุดที่สุดเนาะหมดเหลือบ่กี่อย่างนิดๆหน่อยๆก็ คือสิอิ่มละ มื้อนี้ขอกราบลาไปก่อนพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอตัดจบแบบม่วนๆนี่แหละ บ่มีหยังเฮ็ดดอกมันก็เดินดอกมื้อนี้ มันก็สินอน ผมก็สิหาเบิ่งหนังต่อ กล่าวคำว่าลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ปิดหน่อย
เดินไม่ได้
ไปปิดให้หน่อย
เดินไม่ได้ เนียบกินขา